สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพราว
แพร
ในช่อง
ThreeSis Thesis ค่ะ
มาถึงวันนี้จะเป็นเรื่องของหน้าอกหน้าใจที่หลายๆคนนะคะ เป็นกังวลทำไมอ่ะ
คือระหว่างป สี่ ป ห้าคือมึงไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ไม่มีนม ไม่มีนม
ไม่ละเสื้อก็จะเป็น feel ตกล่อง
ใช่ใช่เสื้อกับผ้าผ้าใบอย่างเงี้ย
เสื้อเสื้อ
แต่ว่ามันดีจริงเพราะว่ามันทำให้เหมือนแบบดันทรงเข้ามานิดนึงด้วยแล้วมันใส่สบาย
อืม
อันนี้คือเป็นแบบ experience ส่วนตัวเลยนะ
อืมควรจะมีแบบติดบ้านอย่างน้อยคนละหนึ่งตัวอะอันนี้
อืมอ่ะวันนี้เราจะเข้าประเด็นกันเร็วเพราะว่าเราจะแบบว่า
ยังไง
มีเรื่องเมามอยกันยาวนิดนึง
ใช่ก็คือคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ที่มีสาระนิดนึงเพราะว่าเราจะแบบว่าดึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของเราออกมาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ของ Sis นะคะ
ใช่แล้ว นะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจของพวกเราด้วยนะคะ ThreeSis Thesis ค่ะ
อ่ะนอกจากเรื่องประจำเดือนที่เราได้เคยคุยกันไปแล้วในเทปก่อนหน้านี้นะคะ
ถูก
แล้วก็เป็นที่สนใจ
อืม ใช่ของสาวๆแรกรุ่น
ของสาวๆ แรกรุ่นเออว่าใครมีปัญหาอะไรอย่างไรกันบ้าง
แรกรุ่น เออ เออ ใช่
มาถึงวันนี้จะเป็นเรื่องของหน้าอกหน้าใจที่หลายๆคนนะคะ เป็นกังวล
อืม
อุ๊ย เลือกชุดชั้นในไม่ถูกเลยค่ะพี่หรือว่าแบบมีปัญหาที่ผ่านมาแบบเยอะแยะมากมายวันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะสู
อืม ใช่ค่ะหรือว่าพวกพี่ใส่อะไรกันอยู่ทุกวันนี้หรือว่าเวลาเราใส่ชุดยากๆใส่ชุดโป๊ะๆเนี่ยคุณแพรคุณพราวเขาใส่กันยังไง
อ่า
นะคะก็เดี๋ยวจะมาแชร์ทริคเมาท์มอยกันนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเริ่มใส่บราครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่กัน
ปอนะ น่าจะสักชั้นปอแหละปอสี่อะไร
นายนี่
เออ
เงี้ยป่ะ
มันโตไวจริงๆเลยนะ
ปอสี่
ปสี่เลยเหรอ
ไม่เป็นบาร์แบบ first bra
มึงเอาตรงๆกูจำไม่ได้แต่ก็น่าจะประมาณป สี่ ป ห้า
เห็นปะมึงใส่กี่กี่ขวบสู
เออ
น่าจะปหกเลยอะ
คือระหว่างป สี่ ป ห้าคือมึงไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
ไม่มีนม ไม่มีนม แต่ว่าตอนที่แบบปสี่ปห้าแล้วเพื่อนเริ่มมี first bra ก็แบบแอบเข้าห้องน้ำไปขอดูกันนะ
ขอดู
หรอว่าเป็นยังไง
เออ
ขอดู
เออแบบหุย
งานโรงเรียน
แบบว่าเริ่มมีหน้าอกหน้าใจยังไงขอส่องหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกว่าคนที่ใส่ first bra ดูเป็นสาว
เออเออเออ
แต่เป็นลายแม่มดเลยนะ
เออ
ลายลายการ์ตูน
ใช่ลายการ์ตูน
ไม่ใช่ลายการ์ตูนแต่ตอนนั้นมันเขาเรียก
เอ๊ะ
first bra เนาะถ้าเราเหมือน
คือสมัยก่อนก็ไม่รู้หรอกว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็คือบราเด็กประถม
เออ มันไม่มีฟองน้ำมันเหมือนเป็นแค
เออ เป็น
เป็น
่
ผ้า
ผ้าเป็นผ้า
ผ้าเสื้อกล้าม
ใช่
เป็นผ้า
ที่เป็น
เฉย
ที่หนาขึ้นมาหน่อยหนาขึ้นมากว่าเสื้อกล้ามธรรมดานิดนึงอ่ะแล้วเวลาสมมติว่าไปที่เคาน์เตอร์อ่ะเราวัดรอบตัวรอบอกยังไงแบบว่าให้มีวิธีการวัดเลือกเลือกไซส์ยังไงบ้าง
คืบหนึ่ง พี่พนักงานเขาก็จะช่วยไง
เออคง
แต่ว่าพอแบบโตขึ้นอย่างเงี้ย อย่างของเราก็คือจะวัดรอบอก ลบกับใต้อก
อืม
เออ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าไซส์ของเราเนี่ยเป็นคัพอะไร
รอบอกคือตรงไหนรอบอก
ตรงนี้จุดที่กว้างที่สุดของอกนะคะที่
อ่ะเดี๋ยวแปะ
อ่า
นูนที่สุดนะคะ
แปะรูปให้ แปะรูป
นี่คือรอบอกนะคะ
คือมันจะมีสายวัดแหละเนาะแล้วพี่เขาก็จะวัดรอบอกแล้วก็วัดใต้อกก็จะเป็นคัพกับเลข
อืม
อืม
เออก็ประมาณนั้น
เรียกว่าเป็นแบบไซส์แบบของคนเอเชียกับฝั่งยุโรปดีกว่าถ้าเป็นคนเอเชียเนี่ยก็คือประเทศไหนก็คือจะใกล้ๆกันแบบไซส์
อืม ใช่ อืม
standard
อืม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 
เหมือนเหมือนกันค่ะ
อืม
อ่ะพอเริ่มใส่บาร์เราจะต้องเริ่มเจอปัญหาที่แบบเป็นเป็นกังวลเกิดขึ้นมึงเคยเจออะไรบ้างเหล่านี้กูอยากรู้ต้องบอกว่า topic เนี้ยเราไม่เคยเอาขึ้นมาคุยกันเลยเว้ยทุกคนก็คือหลังจากปตดก็เป็นเรื่องนี้แหละที่เรามาเมาท์มอยทุกคนฟังอืม
ก่อนที่ดิฉันจะทำหน้าอกมันก็เคยมีประสบการณ์แบบว่ามีหน้าอกมันน้อยใช่ไหมแล้วเราก็ต้องใส่ฟองน้ำดันทรงใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าดูมดูมยุคดูมดู
ดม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 ต้องมาก่อน
ม ดูมไม่เจอได้ดูม
รู้ว่าต้องมา
ก็คือมันจะเป็นแบบพอมันดันขึ้นมาใช่ปะแต่ว่าเนื้ออกของเรามันมีน้อย
ยังไง
อืม
มันก็เลยทำให้แบบพังงาบอะทุกคนต้องใช้คำว่าพังงาบมันแบบดูอวกาศ
อืม
อ๋อ
ไม่ละเสื้อก็จะเป็น feel ตกล่อง
ใช่ใช่เสื้อจะพับเข้าไปอย่างเงี้ย
เสื้อเสื้อแนบ เสื้อแนบใช่เป็นแบบนี้
ไม่เป็นเม็ดเลยเสื้อแกงฉัน
เงี้ย
ใส่เสื้อในยังไงให้เห็นจุกนม
นี่เคยแบบมันจะมียุคที่แบบทุกคนเริ่มใส่เป็นโครงเหล็กกันใช่ป่ะเออแล้วก็แบบเหมือนแบบซักไปซักมามันก็จะมีความแบบเหล็กยุยี่เหล็กทะลุเหล็กทะลุ
อืมอืม เหล็กเยี่ยว
เหล็กกูแทงออกมาอย่างงี้
ไม่มันจะแทงช่วงนี้เว้ยตรงเนี้ยใช่ป่ะตรงกลางอ่ะ
ใช่ แล้วเจ็บมากแล้วก็เหมือนพอเวลาไปเรียนเราก็แบบเราเปลี่ยนไม่ได้แล้วไงก็คือตำเออเวลาเล่นค่า
ตำตำเอ อโดนตำ
พี อี พลงพละนี่เจ็บไป
เจ็บ
อ่
หมด
เจ็บ
า
เออ
แล้วของแพร
เคยมีปัญหาตรงที่เป็นคนแบบว่าเนื้อแดงง่ายแล้วก็ชอบแบบเป็นคนขยับตัวตลอดเวลาอะไรเงี้ยเวลากลับบ้านมาแบบเออเหมือนเวลาเรียนพละหรือเวลาแบบวิ่งเล่นกับเพื่อนอ่ะ
อืม
จะรู้สึกว่าตรงรอบอ่ะแดงเลยพอจะแบบถอดเสื้ออาบน้ำอ่ะมันจะแบบเป็นเส้นแดงๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยชอบใส่แบบโครงเท่าไหร่
อืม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  รัดเกินหรือเปล่า
อาจจะเพราะว่าอยากให้มันแบบว่าดันออกมา
ชิดชิด
อยากให้ชิ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าสมมติใครที่เคยมีประสบการณ์ดุมดูมจะพบปัญหาแบบหนักมากๆนอกจากแบบว่ามันรัดใช่ไหมแล้วก็แบบตัวแดงอ่ะมันก็จะมีปัญหาอย่างเช่นแบบรู้สึกอึดอัดเพราะมันแบบมันแน่นไปหมดค่ะสู
อืม มันดันกูทั้งวันทั้งคืน
ใช่
มันเหมือนมีอะไรกดทับ
ใช่มันกดทั้งมันหายใจไม่ออก
แล้วฟองน้ำสมัยก่อนนะทุกคนมันไม่ใช่ฟองน้ำแบบเจลลี่อะไรอย่างงี้
บันแบนไม่ใช
ใช่
มันคือ่แบบฟองน้ำอย่างเงี้ย
มันหนามันบีบแล้วมันแน่นถ้าตกน้ำก็คือเป็นปลาดำหงาย นอกจากนี้
เป็นเสื้อชูชีพ
เออเป็นเสื้อชูชีพคือลอยอย่างนี้มาเลยค่ะ
มึงแล้วเวลาผู้ชายชนน่ะต้องทำเป็นแบบอะไรหรอ
ไม่โดนไม่โดน
ทำแบบไม่โดน
แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือพอตกเย็นเนี่ยคนที่ชอบแบบว่าทำกิจกรรมนู่นนี่ออกไปนั่นไปนู่นไปเนี่ยจะมีปัญหามีกลิ่นตัว
เออเออถ้าคนเหงื่อออกเยอะๆมันจะไปเหมือนแบบไปกองอยู่ตรง
อ๋อ ดูดซับเหงื่อ
ใช่มัน
ฟองน้ำ
ปะ
จะแบบว่าไม่ระบายแล้วมันจะแบบหมักหมมเดินมาแบบโอ๊ยเปรี้ยวนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตัว
เออกลิ่นตัวเปรี้ยวอย่าง
เออ
อ่าก็มีปัญหานั้นเกิด
งี้
แ
ขึ้นแต่ทั้งหมด
ใช
ง
ทั้งมวลเนี้ยก็คือมันเป็นปัญหาที่ทำให้
่
ผู้หญิงหลายๆคนอะที่เจอแล้วแบบไม่รู้จะไปปรึกษาใครหรือบางทีมันเกิดขึ้นแบบมันทำให้เราอะเสียความมั่นใจเว้ย
ใช
เออ
เอ่อแล้วซึ่งแบบยิ่งพวกเราที่เป็นแบบว่านักแสดงอะเราจะไปยืนบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกชุดชั้นในที่ใส่แล้วแบบมั่นใจใส่แล้วก็ดูดี
<laughs>
เทคนิคถ้าแบบว่าอยากใส่เสื้อบางแล้วดูเซ็กซี่อ่ะคือแนะนำเลยเป็นแบบว่าเป็นสีแบบพื้นฐานดำขาว
อืม อืม
คร
ชมพูอ่อีนครีมนูดอย่างเงี้ยจะแบบ
ม earth tone หน่อย
ดูแบบว้า
เ
วอย่างงี้
ดูเซ็กซี่แบบมีระดับ
ออ
ใช่
ดูแบบ
อ่ะปัญหาของสามสาวเหล่า sis นะคะ ก็มีประมาณนี้แล้วเพื่อนๆมีปัญหาแบบไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะบอกว่าพวกเราสามคนเนี่ยไปเจอ item บราสุดปังเพราะว่าเป็นบราไร้โครงแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยใส่แล้วสบายจังเลย
ใช่ อืม
และที่สำคัญนะคะเขาเนี่ยดีไซน์สวยเก๋สามารถ mix and match ได้กับหลายชุดหลายสไตล์ได้หลายโอกาสมากๆเลยนะคะ
ใช่ก็คือมันเป็นรุ่นใหม่ของ Bra Up and Under ค่ะทุกคน แบรนด์นี้ก็ทำชุดชั้นในแล้วก็ทำกางเกงในด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราได้ลองมาไม่นานเนี้ยก็คือเป็นชุดชั้นใน
ใช่
ซึ่งพอใส่แล้วต้องบอกเลยว่าแบบติดใจมาก แล้วก็คือใส่สบายมากใช่
ใครว่าเขาทรงสวย
เดี๋ยวเราจะมีแนะนำทั้งหมด สาม รุ่น สาม ทรงกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเริ่มจากคุณพราวฟ้าก่อน
ได้เลยค่ะของพาวนะคะจะเป็นรุ่นนี้
ตก
ทำทะระดำแทมแทม
แทมแทมแท
แท
แทม
มแท
มแทม
แทม
มแท
แทม
ม
นี่คือรุ่น
ยี่สิบสี่ เซเว่น Lift Wireless Bra นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนี่ย คือพราวปกติจะเป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยมิดชิด แล้วก็ชอบใส่แบบเสื้อปาดไหล่เสื้อคอวี
อ่า
เป็นสาวเซ็กซี่
อะไรอย่างงี้
โชว์โชว์นิดนึ
เอ
เอ
ง
ออ่า
อทำให้เวลาใส่ชุดแบบเขาเรียกอะไรคอลึก
ก็คือเป็นตัวที่มึงีใส่มาวันนี้เลยถูกปะเออ
คอว ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็ ทุกคนแต่ว่ามันดีจริง เพราะว่ามันทำให้เหมือนแบบดันทรงเข้ามานิดนึงด้วย แล้วมันใส่สบาย
อืม
อันนี้คือเป็นแบบ experience ส่วนตัวเลยนะ
อืม
เฮ้ยนี่ไม่มีโครงนะคะสู
บราไร้โครงนี่
เห็นไหม
เห็นไหมใส่สบายจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นแบบทรง cloud cup อย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ย
อืม
ขนาดบางแค่หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้น และที่สำคัญเหมาะกับอากาศเมืองไทยค่ะสุเพราะว่าเขานะคะมีเทคโนโลยี Cooling Tech นะคะ ที่ทำให้ใส่แล้วเนี่ย เย็นลงตั้ง สาม องศาเลยนะ
ใช่ ซึ่งแบรนด์ Up and Under นะคะ เขาออกแบบ fitting มาให้เหมาะกับสาวเอเชียโดยเฉพาะด้วยค่ะทุกคน มันก็เลยแบบอยากจะป้ายยาให้สาวๆแบบซื้อต่อจริงๆ
ใช่ สามารถสั่งได้ทางออนไลน์นะ อย่างของพาวเนี่ย ถ้าสมมุติแบบไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ ไซส์อกของเราเนี่ยมันเป็นขนาดอย่างไรนะคะ
อืม
เขามีแบบการันตีด้วย
เออ ใช่ ก็คือแบรนด์นี้ถ้าสมมติว่าสั่งซื้อมาภายในร้อยวันเนี่ย เรารู้สึกว่า fitting มันไม่พอดีกับเราสามารถส่งไซส์ไปเปลี่ยนคืนได้
เออ ปังมากร้อยวันนะทุกคน
อืม
ไม่ใช่แค่เจ็ดวันอะ
ร้อยวันใช่
ตัวเนี้ยนอกจากสาวเอเชียใส่แล้วจะแบบว่าทำให้ทรงดูสวยแล้วก็พอดีเนี่ยยังมีไซส์ตั้งแต่ A ถึง D เลยนะคะใครที่เป็นไซส์อะไรก็ไปลองกันได้เนาะ
อืม ใใช่แล้วก็แล้วคือแบบแบรนด์นี้พิมชอบมากตรงที่ว่าเขาออกแบบทุกรุ่นทุกสีออกมาเป็นเหมือนเขาเรียกว่า
เลิศ
earth tone อ่ะอย่างรุ่นนี้มีสี sand สี mauve มี soft pink สีดำอะไรอย่างนี้
โกโก้
ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบใส่ได้ everyday ใส่ได้ตลอดเลย
อืม
รุ่นนี้เป็นรุ่น Adjustable Contour Smooth Bralette นะ ก็คือเป็นรุ่นที่ support น่าจะเยอะที่สุดใน สาม รุ่นนี้ของพิมอะพิมชอบรุ่นนี้เพราะว่าส่วนตัวคือแบบว่ารู้สึกกระชับ แล้วก็มั่นใจเวลาใส่อันนี้บางทีพิมใส่แบบไปออกกำลังกายแทนแบบ
อืม
sport bra ได้เลย แล้วก็ตัวเนี้ยที่พิมบอกว่าเมื่อก่อนอะพิมมีปัญหาแบบเนื้อด้านข้างออกใช่ไหมอันเนี้ยเขาออกแบบมาให้เหมือนแบบเก็บทรงด้าน
อืม
เก็บเออนี่ดู
ข้างได้ดี จะบอกว่าสาวๆคนไหนที่มีเนื้อด้านข้างเยอะแบบพิมนะ เนื้อไม่ปลิ้นค่ะ ใส่ตัวนี้แล้วก็แบบเรียบเนียนไปเลย แล้วก็ไร้โครงเหมือนกันเหมือนกับของพราวนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็น air cup ก็คือจะบอกว่าข้อดีของมันคือสาว cup เล็กก็ใส่แล้วทำให้ดูมีทรวดทรงมากขึ้น หรือสาว
อืม
cup ใหญ่ใส่แล้วอ่ะก็กระชับมากขึ้นเพราะว่าฐานของเขามันมีฐานรองรับใต้หน้าอก
อ๋อเขาคอย
อืม
ใช่มันทำให้เออทำให้กระชับมากขึ้น
support ให้มันกระชับมากขึ้น
มันจะทำให้ไม่ดูเหลวเป๋วนึกออกปะเพราะบางคน
<laughs>
บางคนผู้หญิงแบบ cup ใหญ่
อ่า
คือ A ถึง D อะ cup ไหนก็ใส่ได้หมดรุ่นเนี้ยเอาอยู่ทุกคน ของพิมพ์รุ่นนี้ก็คือเป็นไร้โครงเรียบเนียนไร้รอยตะเข็บนะคะ ก็คือไม่โออาร์ตัวนี้ใส่กับเสื้อยืดก็ดีใส่กับชุดนักเรียนนักศึกษาก็ดีเหมาะกับแบบวัยแรกรุ่นที่อยากจะมี
อืม
first bra เป็นของตัวเอง หรือคุณแม่ที่กำลังแบบพาลูกๆไปอะไรอย่างงี้ควรจะมีแบบติดบ้านอย่างน้อยคนละหนึ่งตัวอะอันนี้
อืม
ใช่เรียกว่า safe safe เลยแล้วถ้าสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มแบบว่าอ่ะเริ่มมีเนื้อช่วงนี้กินเยอะนี่ข้างหลังเขาปรับได้ตั้งห้าระดับนะคะเซอ
เออ
ใช่เออ
ร์
เพื่อเพื่อไว้ให้แล้ว
อ่ะทุกคนเยอะไม่ไหวอ่ะอ่ะแล้วของรุ่นของมึงเป็นยังไงแพร
อ่ะเรื่องของดิฉันดิฉันต้องเท้าความก่อนนะคะสิว่าดิฉันเป็นคนแบบว่าชอบแบบ
activity เยอะ
activity ด้วยแล้วก็เป็นเป็นคนที่แบบแอบแอบชอบใส่โชว์นิดๆแต่อาจจะไม่ระดับอาจารย์เราก็จะแบบว่า
อืมก็คือเก๋
เก๋ๆเราจะเน้นความตาสแพรก็จะใช้รุ่นนี้เลยนะคะ Airlift Plunge Bra ค่ะตัวนี้จะบอกว่าสุดยอดมาก เพราะว่าตัวนี้ใส่ได้ทั้งเป็นฟังก์ชันแล้วก็แฟชั่นเลยนะคะแบบเก๋ๆใส่เซ็กซี่แล้วก็แบบ
ๆอื ม
blazer มาคลุมอะไรอย่างนี้มันก็จะดูแบบเป็นแฟชั่นได้ด้วย
เออเหมือนแค่นี้เลยเนาะเหมือนใส่แค่นี้แล้วก็มี blazer ก็ได้เลย
อืม
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ดูแบบอุ๊เสื้อในอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่ามีความสวยแล้วโด
อืมอืมอืม
ดีไซน์
ตรงนี้
อันเนี้ยเหมือน
แฟชั่น
sport bra ที่มึงเคยใส่อะ
ใช่อันนี้ก็จะแบบว่าใส่ไปออกกำลังกายได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็น
ทรงเดียวกัน
feel แบบอาเปิดเซ็กซี่นิดหนึ่งด้วยความ
อ่าอืม
อืม
ที่มันแบบ
เชื่อมไปเลย
เนียน เชื่อมไร้รอยต่อตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้มันดูเหมือนว่าอ่ะเป็นแฟชั่นคือนอกจากความเซ็กซี่สวยสบายก็คือกระชับทรงยกทรงให้แบบว่าสวยงามไม่ดันเกินไป
อืม
I like ที่สุด
กูรู้ว่าทำไมมึงถึงชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันมีแค่สองสีค่ะทุกคนสี
ทำไม
coral คือสีนี้กับสี
ใช่
สีด
ดำ
กับสี
ำ
เจอสี coral ก็คือ
ดำ
สีอิฐนะ
ถูกต้องของมัน
ถูกต้องอันนี้เรียกว่าเป็นส้มอิฐที่ไม่ใช่แบบส้มแบบส้มหยุดอ่ะเป็น
ส้มเช้ง
เขียนคำว่าส้มหยุด
เป็นส้มแฟชั่นอ่ะตัวข้างห หลังตัวนี้ที่บอกเป็นตาข่ายเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Airflow แล้วตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยี Cooling
เทค
เออ Cooling Tech Cooling Tech เรียกว่าลดอุณหภูมิ สาม องศาใส่สบาย
ใช่ก็คือทุกแบบเนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีเดียวกัน Cooling Tech
ใช่สำหรับคนที่แบบว่าชอบใส่ชุดชั้นในสบายๆ
ค่ะ
แล้วก็สายแฟร์ด้วยแนะนำให้ตำรุ่นนี้เลยค่ะอ่ะนอกจากเป็นชุดชั้นในปกติเงี้ย ปกติเพื่อนใส่อะไรบ้าง
ของกูถ้าไปกองกูจะใส่แบบแปะ
แปะไง
แปะแบบ
ปีกนก
แปะทั้งเต้า
ไม่ไม่แปะทั้งเต้าไปเลย เพราะว่าไม่ชอบโกย ปีกนกมันจะมีความแบบต้องให้แบบอกชิดใช่ปะนี่จะเป็นคนรู้สึกว่าถ้าใส่อกชิดจะดูโป๊ก็จะแบบไม่ค่อยใส่ที่แบบว่าเน้นเน้นให้ต้องเป็นแบบเป็นอู้อย่างนั้นขนาดนั้น
อ่า ดุมดุม
แต่ทั้งเต้าเป็นยังไงอะ
อะไรเงี้ย แปะทั้งเต้าเนี่ยหยิบมาละ
อ๋อนางมีนางมีมาด้วย
เออจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยพิมก็จะแบบแปะทั้งเต้าไปเลยจ้า
โอ้ยซื้ออย่างนี้เหมือนกันเลยอ่ะ
เป็นแบบกาวแบบ
เออ
อ่า
นี้เออใช้ได้นานมากมือกูใช้แบบ
ใช้ได้นานปะ
สามสิบรอบได้อะ
แต่กูอะใช้ไม่นานเพราะว่าอะไรรู้ปะอีหา
หรอ
มึงไอ้นี่หาย
เนี่ยมันหายแล้วแม่ก็ฝุ่นเกาะเลย
ไอ้พลาสติกหาย
มึงก็ตัดถุงพลาสติกมาสิ
เออเนี่ยอะของกูก็คือแบบตอบโจทย์มากเพราะว่าไม่ได้เน้นแบบทรวดทรงอะไรก็คือแบบ
เออ
อืม
แปะแค่ไม่ให้โป๊เท่านั้นเองแล้วก็จะมีแบบสีเนื้อกับสีดำส่วนปีกนกเมื่อกี้ที่มึงพูดถึงจะเป็นประมาณนี้ปะ
อืม
อุ๊ย
อุ๊ยไม่เคยใช้กูที่กูหมายถึงคืออย่างนี้แหละ
นี่ปีกนก
นะคะทุกคน
เออแต่ทำไมพอโตมารู้สึกว่าไม่ไม่ชอบใส่เสื้อในที่มีฟองน้ำเลยอ่ะ
สิ่งที่มึงชอบใส่เนี่ย
ใช่ ฉันใช้อันนี้เลยแบบว่าแปะนิฟเฉยๆ เพราะว่าด้วยความที่แบบบทบาทหรืออะไรอย่าง
เออ
ไม่ตกใจมึงเคยแพ้ปะ
เงี้ย
แพ้กาวปะ
แพ้ ใช่แพ้กาวคือมันไม่ได้แพ้ขั้นหนักมากแต่เวลาลอกออกอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าแดงอ่ะคือผิวแดงอะไรอย่างเงี้ยแล้วลองมาใช้สุญญากาศเพราะเพื่อนอ่ะแบบว่า
อืม
อืม
แนะนำมาพอใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วสมมติว่ามันเลอะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปล้างน้ำฟอกสบู่อะไรได้แล้วมันแบบ
อืม อืม ความสุญญากาศอะโสมันก็จะแบบว่าแปะตรงนี้ได้เลยมันไม่มีกาวทุกคนมัน
มันใช้ได้นาน
อืม
อืม
ไม่ได้แบบเหนียวแบบเงื้อกอย่างเงี้ยนึกออกปะอันนี้มันเป็นแบบสุญญากาศแล้วก็คือแบบแปะกลับเข้าไปได้สวยๆงดงาม
เออ
แต่แพรมีเคล็ดลับถ้าสมมติว่าใครกลัวโป๊อ่ะให้ซื้ออันนั้นน่ะปกติมันจะมีสีเนื้อใช่ปะแต่บางที่มันจะมีแบบเป็นสีสี
ใช่
อะไรอ่ะ
มึงอันเนี้ยคือกูไม่เห็นด้วยกับมันเลยเว้ย คือมันอะแปะนิบทุกคนสีชมพูนีออน
อ๋อ
สมมติแบบเสื้อมันแพลมแพลมออกมาแล้วสมมติเป็นสีเนื้อ มันจะดูโป๊อะเด้อถ้าสมมติว่ามึงเห็นสมมติมองไกลๆแต่ว่าที่แปะนี่เป็นสีเนื้อแบบนี้นะทุกคน มันก็จะแบบเออมันคือเนื้อมันอะอย่างมากก็คืออะนมนมหัวนมอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ว่าถ้าของมึงอะเห็นสีชมพูกูแบบหัวนมอยู่ตรงนั้นอย่างงี้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นต้องของแก้ตัวหมายความว่าถ้า
สมมติเสื้อบางเราก็ใช้สีเนื้อ แต่ถ้าสมมติเป็นเสื้อแบบคอแบบรุ่ยร่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสีสีไปเลยไงเสื้อก็จะได้เห็นเลย
เห็นความเห็นยังไงคะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าควรจะใส่สีเนื้อหรือสีชมพู shocking pink
แต่มีอีกอันหนึ่งเป็นเคล็ดลับถ้าสมมติแบบคนชอบใส่แบบโป๊ะโป๊ะเปิดเปิดนิดนึงแพรจะมีแบบว่าเป็นสติกเกอร์เอาไว้สำหรับแปะขอบเสื้อ
อ๋อ โอเคสติกเกอร์เหมือนเหมือนกาวสองหน้า
ให้มันแนบไปกับ
ใช่
อ่า
ให้มันแนบไปเลย แล้วแบบก้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
จะได้ไม่โป๊ะ
ใช่ไม่โป๊อย่างเงี้ยนะคะเสือ
อื มเหมือนสำหรับเสื้อบางคนแบบว่ามันเขยอเห็นตรงนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ข้างหน้าส่วนใหญ่ของกูอาจจะเป็นบ่อยพวกเป็นคอวีหรืออะไรอย่าง
อ๋
อืม
เงี้ย
อ
อืม
แบบโชว์โชว์แล้วก็มาแปะตรงขอบเสื้อตรง
แล้วมันอยู่ไหม
โยมันเหนียวมากไอ้กาวนั้นน่ะ
อยู่
ปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าแบบผ่านกันมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่แบบบาร์แบบ baby ตั้งแต่มี
เออ
cup แบบเป็นโครงเหล็กมีดุมอยากนมตุ้มแบบดูมาจาเร่ดุม
มาทุกสีแล้ว
เอ อจนแบบตอนนี้ก็คือปรับเปลี่ยนมาให้แบบใช้กับชีวิตง่ายขึ้นอะไรอย่าง
เออ
ใช่แต่สุดท้ายไม่ว่าแบบเราจะชอบใส่แปะอะไรรูปแบบไหนอะแพรมองว่าหน้าอกของคนเราอะต้องการ
นี้
support ที่ดีแล้วก็สวมใส่สบายเพื่อให้แบบทรงหน้าอกเราอยู่สวยไปนานๆ
อืม อืม
เนาะ
ใช่ไม่ว่าจะทำหน้าอกมาแล้วหรือว่ายังไม่ได้ทำอ่ะมันต้องการการ support นะถ้าสมมุติว่าแปะอยู่อย่างเดียวเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบใส่เสื้อในเลยมันก็อาจจะทำให้นมคุณนั้นมัน
อืม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า gravity ค่ะทุกคนมา
ใช่
up and under ที่เราเอามาป้ายยาสาวๆในวันนี้นะคะ เรียกว่าพิมอยากให้มีติดบ้านกันคนละหนึ่งตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งสามรุ่นเลยมีรุ่นอะไรบ้างนะ
ของพาวเป็น ยี่สิบสี่ Lift Wireless Bra ค่ะ
อืม ของพิมพ์นะคะ adjustable contour smooth bralette ค่ะ
ส่วนรุ่นของแพรนะคะ Airlift Plunge Bra ค่ะ
ก็คือทั้งสามรุ่นนี้มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกันหมดเลยอยู่ที่ว่าทุกคนแบบมีไลฟ์สไตล์หรือว่ามีเขาเลย
ใช่
ชอบทรงไหน
เออชอบทรงแบบไหนชอบแต่งตัวแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วสีที่เขาทำมาก็คือตอบโจทย์แบบผิวทุกเฉดสีทุกคนแล้วเรียกว่าแบบว่าใส่ได้ทุกวัน
อืม
every day ค่ะ
อ่ะแล้วถ้าใครสนใจติดต่อที่ไหนคะ
นี่เดี๋ยวทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะคะ description ด้านล่างค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็เมาท์มอยตามภาษาสาวๆนะคะก็ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะเห็นต่างเห็นด้วยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่หรือว่าเออใครไปซื้อมาตามแล้วมัน work ยังไงอ่ะก็คือคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะทุกคนเพราะเราอยากรู้ว่าการป้ายยาของเรามันสำเร็จหรือเปล่าเออ
เออพยายามป้ายยาอยู่เรียนรู้เออ
เออเออแต่นี่ว่ามันแบบมันดีจริงๆแล้วก็อยากบอกต่อให้ใช้ต่อจริงๆนะคะทุกคนเออก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเราอยากจะมาเมาท์มอยเรื่องอะไรอีกหรืออยากให้เราเอา topic ไหนขึ้นมาคุยกันอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย